หมดแล้วเหรอแรงมากทุกอย่าง10 บาทนั้นมัน10 บาทเลยอ่ะโอ้โหเชี่ยคนเต็มเลยอ่ะรับเงินสดด้วยข้าวแกงทุกอย่าง10 บาทค่ะเมนูวันนี้นะคะนี่ เมนูวันนี้นะคะเมนูวันนี้นะคะ นี่ ชะโป๊ผัดไข่หมูทอดกุนเชียง กะเพราไก่เคยได้ยินชื่อมานานแล้วข้าวแกง10 บาทแบบวงเวียนใหญ่ คือคนไปกินร้านเขาเยอะหมดแล้วเนอะ คนมากินร้านเขาเยอะนะเว้ยคือด้วยความที่มันแบบไม่แพงกับมือมันแบบถ้วยละ10 บาทเองดูดิข้างในก็มี นี่ข้างนอกข้างนอกข้างนอก โต๊ะยาวไปนู่นนะเนี่ย ลูกค้าไม่ตลอดมึงดูดิขนาดน้ำยัง10 บาทเลยอะแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะมึงมันก็สมราคานะ10 บาทอะไรเงี้ยไม่ได้ใหญ่ก็ไม่ได้ว่าโอ้ยน้อยจนเกินไปแต่อยากรู้คือรสชาติถูกขนาดเนี้ยรสชาติจะดีหรือเปล่า พะแนงเนื้อ เฮ้ยพะแนงเนื้ออร่อย
พะแนงได้
พะแนงอร่อย ฮัลโหลค่ะ โอเคอันนี้เถอะคาดหวังนะผัดหน่อไม้อะ โอเคนะรสชาติพะแนงเนื้อนี่ให้เลยชอบผัดหน่อไม้ก็ดีแต่ว่าผัดหน่อไม้เผ็ดไปหน่อยเน้นความหลากหลายแล้วก็ ราคาถูกรสชาติไม่แย่นะเว้ยบางอย่างอร่อยเลยเว้ยบางอย่างรสชาติกลางๆที่พูดตามตรงพะแนงเนื้อเพิ่มค่ะหนึ่ง อ๋อหมดแล้วเหรอแรงมากคิดว่าบางคนอาจจะไม่ชอบพะแนงเนื้อแต่อาจจะชอบอย่างอื่นแต่เราถูกใจพะแนงเนื้อข้าวแกงมันมีหลากหลายใช่ปะราคามันถูกเว้ยมันไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะชอบทุกอย่างในร้านนี้ชอบชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วคือโดยรวมว่าดีนะเว้ยราคาแบบน่ารักมากแล้วก็อิ่มมื้อที่ราคาประหยัดได้เดี๋ยวมึงก็จะว่าได้ชิมแบบข้าวที่มันหลากหลาย อีกละโอ้ แผนกชิมปลาพริกเหรอ อย่างกูเนี่ยก็จะโหวตผัดพะโล้เนื้อนี่กูเห็นตรงกันทั้งสองคนว่าอร่อยเฉยๆว่าเผ็ดไปคนอื่นอาจจะว่าอร่อยก็ได้แต่ต้มโอเคเชียงแห้งไปหน่อยก็กินได้
ก็จะมีเมนูให้ดู และอยากกินอะไรก็จด
ด้วยความที่คนมันเยอะเนาะเมนูเขาจะเขียนไว้ตรงบอร์ดอยู่แล้วแล้วให้เราเขียนจดเองสังเกตนะคนไม่แผ่วเลยนะคนแน่นตลอดเนี่ยโอ้โหเป็นเก้าอี้ดนตรีหนึ่งร้านนี่ลุกนี่นั่งนี่ลุกนี่นั่งได้ยินชื่อมานานวันนี้ได้กินสักทีเนี่ยเมื่อกี้เก็บตังค์มึงรู้ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะ
107 บาท
107 บาทมึงเนี่ย
โอลงโอเลี้ยง
ข้าวสองจานอีก ก็โอเคนะดี